สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูบอยนะครับ วันนี้คุณครูบอยก็ฝากความห่วงใยไปถึงเด็กๆทุกคนเช่นเคยนะครับ เด็กๆทุกคนอย่าลืมสวมแมสล้างมือบ่อยๆ และอย่าไปอยู่ในที่ชุมชนที่มีผู้คนเยอะๆนะครับ วันนี้คุณครูบอยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การบริหารนิ้วมือเพื่อฝึกสมาธินะครับ เด็กๆทุกคนรู้หรือเปล่าครับ ถ้าเราไม่ขยับจับสิ่งของอะไรเลย จะทำให้กล้ามเนื้อมือของเราไม่แข็งแรงนะครับ และเวลาเขียนหนังสือก็จะไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาบริหารนิ้วมือเพื่อฝึกสมาธิเพื่อให้เด็กๆได้เขียนหนังสือได้สวยงามอย่างที่ต้องการนะครับ เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันครับ มดแดงแรงฤทธิ์ข้อศอกกายสิทธิ์ เอามือกอดอกแล้วก็ลูดซิปปาก ก่อนที่เด็กๆจะได้ฝึกนะครับ คุณครูก็มีเพลงให้พวกเราพูดตามคุณครูนะครับ วันเวลา นาทีมีราคา มีมากกว่า สิ่งใดใด หากว่าใคร ไม่เสียดายเวลา ปล่อยเวลา ล่วงเลยไป อันวันเวลา เรียกคืนมาไม่ได้ เวลาสิ้นไป ขอใครกัน เด็กๆร้องเพลงกันได้หรือยังเอ่ย ถ้าร้องได้แล้วนะครับ ทีนี้เด็กๆยกมือข้างขวาขึ้นมานะครับ ข้างขวานะครับ ทำรูปเป็นรูปตัว L นะครับ L ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะครับ L Lion สิงโตนะครับ ข้างซ้ายเด็กๆยกขึ้นมาครับ เป็น จีบนะครับ จีบแบบนี้ จีบแบบนี้ เดี๋ยวเด็กๆก็สลับข้างแบบนี้นะครับ สลับไปมาแบบนี้ สลับแบบนี้นะครับ สลับข้างนะครับ สลับข้างแบบนี้นะครับ สลับข้างไปมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับ เด็กๆร้องตามนะครับ วันเวลานาทีมีราคา มีมากกว่าสิ่งใด ใด หากว่าใคร ไม่เสียดายเวลา ปล่อยเวลาล่วงเลยไป อันวันเวลา เรียกคืนมาไม่ได้ เวลาสิ้นไปขอใคร กัน เวลาสิ้นไปขอใคร กัน อีกรอบนะครับ วันเวลานาที มีราคา มีมากกว่าสิ่งใด ใด หากว่าใคร ไม่เสียดายเวลา ปล่อยเวลาล่วงเลยไป อันวันเวลา เรียกคืนมาไม่ได้ เวลาสิ้นไป ขอใคร กัน เวลาสิ้นไป ขอใคร กัน เด็กๆทำได้ไหมครับ ถ้าทำถ้ายังทำไม่ได้นะให้ฝึกบ่อยๆนะครับ เพื่อที่ นิ้วมือของเราจะได้แข็งแรง แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิของเราด้วยนะครับ ถ้าใครยังทำไม่ได้ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ วันนี้คุณครูบอยก็มี เรื่องที่มาพูดคุยกับเราเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เด็กๆไปฝึกตามนะครับแล้วร้องเพลงให้มันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย